เดี๋ยวกินก่อน ตัว เดี๋ยวตั้งแต่ อืม เดี๋ยวคลิปนี้เอ๋ให้ชื่อว่าหวานหวานนะ สวัสดีค่ะ วันนี้เอ๋ก็มาอยู่ที่ชลบุรี เอ๋มันอยู่ที่ชลบุรีนะ แล้วก็มาบ้านมันเรียกว่าอะไรนะ บ้านขนมหอม มาตามมาตามรีวิวนะคะ ที่เขาแบบว่าคาเฟ่ที่มันมันดีๆอ่ะ เออ แล้วเราก็เลยแบบว่าเออที่นี่ก็เลยลองมาดูเปลี่ยนจากคาเฟ่ที่เป็นพวกเบเกอรี่อ่าพวก honey toast อย่างเงี้ยเนาะ เราก็เปลี่ยนมาเป็นขนมไทย ปกติเอชอบขนมอยู่แล้วไง ชอบขนมไทย ไม่ว่าจะเป็นพวกขนมไทยหรือเบเกอรี่คือชอบกินอยู่แล้ว เนี่ยค่ะ ชุดนี้มันเป็นชุด มันคือชุด ชุดหอมเย้ายวนใจ มันเป็นชุดหอมเย้ายวนใจอะค่ะ มันมันมีหลายตัวมากเลยนะ เดี๋ยวเอจะชิมให้ดู เขาบอกว่ามันมี ฝอยทองทองเอกเนาะฝอยทอง ฝอยทองทองเอกน่าจะเป็นตัวไหนอะพี่ ทองเอกเป็นตัวนี้ไหมเนี่ย ทองเอกน่าจะเป็น
น่าจะใช่
น่าจะเป็นตัวนี้
อืมเพราะว่ามันมีทองแปะอยู่
แล้วก็ ใช่ อันนี้น่าจะเป็นทองเอก ไอเราก็ไม่ค่อยรู้ไงไอขนมไทยคือเคยกินแต่เราไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรจริงๆ แล้วอันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็ทองหยอดเนาะ ทองหยอดเม็ดขนุนนะรู้อยู่แล้ว อันนี้รู้อยู่แล้ว แต่ว่า อันนี้ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็น เสน่ห์จันทร์ไหมอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์ น่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ กลีบลำดวนคืออันนี้ อันนี้คือกลีบลำดวนคิดว่า อืม แล้วนี่มันคืออะไรอ่ะเอยอยากรู้อันนี้มากกว่า เดี๋ยวชิมอันนี้กัน มันแบบห่อใบตองมา มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ เป็นแป้งข นี่ลองกินดู อุ้ยมันมันมันจะแบบ มันจะแบบแข็งแข็งอ่ะ หนึบหนึบอ่ะ หนึบหนึบคล้ายๆมันเรียกว่าอะไรวะ มันมันคล้ายๆมันเนื้อแข็งแข็งแต่ว่ามีความนุ่มๆอ่ะมันคล้ายๆอาลัวเนื้อคล้ายๆอาลัวเดี๋ยวกินก่อน มันทำมันน่ารักนะคำเดียว
กินมาเลยเหรอ่ะแล้วมันมีอันเดียว
อืม เนื้อเดียว มันต้องเป็นของฉัน มันก็อร่อยนะมันเหมือนเป็นแป้งแบบ หวานหวานอ่ะบอกว่าถูกนะ มันเป็นแบบ อืมแต่มันอร่อยมันคล้ายๆอาลัว เนื้อมันคล้ายๆอาลัวเลยแต่ มันใช่หรือเปล่าเพราะมันทำเป็นมันทำเป็นห่ออะ บอกไม่ถูกอ่ะ แต่อันนี้ เอมีเครื่องดื่ม มันชื่อว่าหอมหันษาเรียกถูกไหมนะเดี๋ยวให้ดูก่อน ใช่หอมหันษาอันนี้แก้วละเก้าสิบห้าบาทนะ แก้วละเก้าสิบห้าบาทแล้วก็ ของพี่เขาสั่งอันนี้มาอุ้ยเฮีย พี่เขาสั่งอันนี้มามันจะเป็นม็อกเทลเขาเรียกว่าม็อกเทลใช่ไหม ม็อกเทลเป็นเสาวรสนะคะขอชิมหน่อย อืม อร่อย ชื่นใจ แต่อันนี้มันก็จะแบบหวานๆอ่ะ มันมีไอ้ตัวนี้นะ มันเป็นเหมือนมุกอ่ะแต่มันเป็นเม็ดบัวลอย มันเป็นเม็ดบัวลอยนะคะเขาบอกว่ามันคล้ายๆกับไข่มุกนั่นแหละแต่เอยังกินไม่โดนนะเดี๋ยว อืมมันเป็นเม็ดบัวลอย เป็นเม็ดบัวลอยเผือก อร่อย เดี๋ยวเอกกินต่อ ร้านมันเหมาะกับการถ่ายรูปมากเลยนะคือแบบเขาจัดมา คือเซตเนี้ย เซตนี้มันราคา มันมันชื่อ <laughs> มันชื่อ คือเซตนี้คือเซตชุดหอมเย้ายวนใจ ชื่อมันก็คือชุดหอมเย้ายวนใจนะคะ เซตเนี้ยมาร้อยห้าสิบเก้าบาท ก็คือที่จริงอะถามว่ามันแพงไหมมันก็แพงแหละแต่ว่าถ้ามันมาจับถ่ายรูปสวยๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่แพงเนาะเพราะว่าถ้าสายคาเฟ่จริงๆอะราคาร้อยห้าสิบเก้าบาทเราได้ถ่ายรูปได้อะไรด้วย มันอยากกิน อยากกินอันนี้อะพี่จะกินไหม พี่ไม่กินนะไอ้กินนะ ฉันเลือกของ ฉันเลือก ตัวที่ไม่ค่อยกิน มาจ้ะมาลอง คำเดียวเลยไหมอ่ะมันเหมาะกับคำเดียวอ่ะ เดี๋ยวร่างแกะ อืม เดี๋ยวคลิปนี้เอ๋ให้ชื่อว่าหวานหวานนะ <laughs> ใช่ไหม มันเป็นแบบอืมมันก็อร่อยนะมันไม่ค่อยหวานนะ อืมอร่อย อร่อย อืมอร่อยอร่อย ถ้ามากันหลายๆคนอ่ะเขาแนะนำเซตนี้มันจะเป็นเซตชุดหอมเสน่หาพูดรู้เรื่องไหมทั้งกินทั้งพูด เขาบอกว่าเซตนี้จะเป็นเซตใหญ่ นะคะแต่ว่า เราสั่งเซตเล็กก็กลัวกินไม่หมดนะคะ กินอะไรต่อดีอ่ะที่ต้องชิมไหม
ไม่เอาชิมเลย
นี่พอเราชวนกินก็ไม่กินนะแล้วก็มาบอกทีหลังว่าเราอ้วนนะ แล้วก็ไม่ชอบกินขนมหวานนะคะแต่ว่าก็ต้องพาฉันมาก็ฉันชอบเข้าคาเฟ่ จะบอกว่าถ้าถ้าตัดภาพไปตอนนี้ <laughs> อยากให้เห็นหน้าตอนนี้ว่า เอาไปดู <laughs> อันนี้มันคืออะไรไม่รู้อ่ะเนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างเงี้ยถ้าใครรู้บอกด้วยนะคะ คือน่ะมันมีแผ่นทองแปะอยู่ด้วย แต่อันเนี้ยน่าจะเป็นทองเอกใช่ไหมพี่ต้องบอกน่าจะเป็นทองเอก อร่อยอ่ะ มันอร่อยหมดเลยมันพูดไม่ถูกอ่ะมันจะเป็นหวานหวานมันจะเป็นหวานแบบ หวานไม่มากนะมันมีความหวานมัน เดี๋ยวพี่กินอันนี้ที่มันมีหลายๆอัน อืมอันนี้อร่อย คล้ายๆอันเมื่อกี้เลยอ่ะที่มันที่เหมือน อันนี้เขาน่าจะเรียกว่า อะไรอ่ะ ช่อมงกตแล้วนั่นอันเมื่อกี้ว่าอันเมื่อกี้แต่มันไม่มีชื่อนะมันไม่มีชื่อช่อมงกต เดี๋ยวเอาทองเอกไปให้พี่ต้อมกินนะคะ เดี๋ยวชิมกลีบลำดวนก่อน อร่อย อืมถ้ากินไอ้พวกข้างบนแล้วอ่ะเราก็มาตัดด้วยกลีบลำดวนมันจะล้างปาก มันจะล้างปาก เพราะอันนี้มันจะไม่ค่อยหวานกลีบลำดวนไม่ค่อยหวาน อร่อย คนมาเรื่อยๆนะวันนี้วันเสาร์คนมาเรื่อยๆแต่คนไม่ค่อยเยอะมากเพราะว่าเหมือนแบบมันเป็นสายขนมไทยอ่ะ ดีแล้วที่เราเลือกมา อันจะชิม ทองหยอด อืมทองหยอดเขาไม่หวานมากนะ ทองหยอดกำลังดีเลย ถ้าทองหยอดของที่อื่นอ่ะมันจะเป็นแบบมันจะหวานแบบ มันหวานไปอันนี้กำลังดีเลย เม็ดขนุน อืม เหมือนพอกินเยอะๆเม็ดขนุนก็อร่อยแต่ว่าพอกินเยอะๆหลายๆอย่างแล้วอ่ะ มันก็เริ่มหวานแล้วนะ แต่ถ้าใครชอบขนมไทยอ่ะมาได้เลยนะเพราะว่ามันไม่ค่อยหวานมากแต่ละอย่างมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยหวานมากเขาทำอร่อยเลยแหละ อันนี้เก็บไว้ให้ เก็บไว้ให้อุ้ยขนุนอร่อยอ่ะ เอาละค่ะทีนี้ก็ชิมไป แทบจะครบทุกอย่างแล้วเนาะเดี๋ยวถ้าใครที่ชอบพวกขนมหวานนะคะหรือว่าขนมไทยเดี๋ยวแนะนำที่นี่นะคะบ้านขนมหอมใช่ไหมบ้านขนมหอมนะคะซึ่ง ก็จะเป็นพวกขนมหลากหลายเลยนะคะสามารถนั่งทานได้เป็นคาเฟ่ขนมไทยมีเครื่องดื่มน่ากินน่ากินอร่อยอร่อยเยอะเลยนะคะสำหรับช่วงปลดล็อกโควิดถ้าใครที่ยังไม่รู้จะไปไหนมาที่นี่นะคะพอดีเอมาที่นี่แล้วมันจะเป็นมาบางแสนแล้วก็มีคาเฟ่ที่นี่คนไม่เยอะนะคะถึงจะเป็นเสาร์อาทิตย์ก็มีคนมาเรื่อยๆแล้วก็ยังมีที่นั่งอยู่ก็ขอแนะนำนะคะแล้วก็ซื้อติดไม้ติดมือกลับไปเป็นของฝากได้ด้วยมุมเนาะ สามารถซื้อกลับบ้านได้ นะคะมีของฝากเยอะเลยนะคะก็ ซื้อกลับบ้านได้นะคะเดี๋ยวเอจะกินต่อแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่าเอจะพาไปที่ไหนสำหรับวันนี้บ้านขนมหอมก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย